สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองมีชื่อเรื่องว่าวิญญาณแม่นั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ ดิฉันเป็นครูโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในกลางกรุงเทพ เป็นโรงเรียนเอกชน แต่ค่าเทอมไม่แพงเลย ดังนั้นจึงมีผู้คนทุกระดับพาลูกหลานมาเรียนที่นี่ แม้จะมีชั้นตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่หกก็ตาม ผู้ปกครองล้วนแล้วไว้วางใจในการสอนที่นี่ ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าวิชาแข็งและเข้มข้นมาก เด็กที่จบป หก จะเป็นเด็กที่เก่งพอๆกับเด็กเรียนระดับมัธยมเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะไปสอบที่ไหนก็แทบจะไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ดิฉันเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ทำหน้าที่ประจำชั้นของประถมศึกษาปีที่สี่ด้วยกัน เด็กห้องดิฉันอยู่ระดับปานกลาง แต่นิสัยไม่เครียดและก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ เกือบทุกคนจะเรียนพิเศษในตอนเย็น ซึ่งปกติโรงเรียนจะเลิกประมาณสามโมงครึ่ง แต่พวกเด็กเรียนพิเศษนั้นจะต้องเลิกเรียนประมาณห้าโมงเย็นน่าจะได้ จะว่าไปแล้วสิ่งที่สอนก็คือการบ้านเด็กนั่นเอง เด็กพวกนี้ทำการบ้านจนเสร็จที่โรงเรียนจนเรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยเคี่ยวเข็ญเองแต่อย่างใด ได้ข่าวว่าถ้าให้ไปทำการบ้านเองที่บ้าน กว่าจะได้นอนก็นู่น สองถึงสาม ทุ่ม บางทีก็ลากยาวถึงเที่ยงคืน คุณพ่อคุณแม่จึงยินดีให้ลูกเรียนพิเศษกันทั้งนั้น ถึงแม้จะไม่มีกำหนดเวลาว่าการสอนพิเศษในตอนเย็นนั้นเลิกห้าโมง แต่ก็มีนักเรียนหลายคน โดยเฉพาะห้องเรียนอ่อน ทำการบ้านไม่เสร็จ คุณครูบางคนจึงขยันกวดขัน ทั้งเด็กและครูบางห้องจึงกลับกันมืดค่ำ อย่างห้องป หก ของครูติ๊ก เด็กที่ห้องนั้นเรียนอ่อนมาก คะแนนต่ำ บางคนถึงกับมีปัญหาในการเรียนอยู่บ่อยครั้ง ครูติ๊กเป็นครูที่น่ารักและหวังดีต่อเด็กๆเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันรับประกันได้ เธอสู้อุตส่าห์เสียสละเวลาสอนเด็กๆอย่างอดทน ส่วนมากก็จะกลับได้เกือบประมาณทุ่มสองทุ่มเลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นฤดูร้อนก็ค่อยยังชั่วหน่อย เพราะฟ้าจะเริ่มมืดพอดี แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวแล้วก็หกโมงเย็นก็เริ่มมืดกันแล้ว น่าวังเวงใจมากๆ สำหรับผู้หญิงอย่างเรา เรื่องขนหัวลุกของเราเกิดขึ้นในช่วงของกลางดึกคืนหนึ่ง ในช่วงเดือนธันวาคมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา วันนั้นดิฉันมีงานเยอะมาก เด็กนักเรียนในห้องฉันแม้จะกลับไปหมดแล้ว แต่ดิฉันยังต้องนั่งตรวจงานต่อ ทั้งตึกปิดไฟมืดหมด แต่ดิฉันรู้ว่าห้องของครูติ๊กนั้นอยู่ชั้นบน มีนักเรียนเหลืออยู่อีกประมาณ สองถึงสาม คน ครูติ๊กบอกว่าถ้าเสร็จแล้วจะมาตามดิฉันกลับบ้านเป็นเพื่อนกัน บ้านของเราก็ไปทางเดียวกันค่ะ บางทีเราอาจจะแวะกินข้าวข้างทางก่อนก็ได้ หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครูติ๊กก็เดินลงมาสีหน้าท่าทางเหนื่อยไม่เบาเลยดิฉันรีบเก็บข้าวของและหยุดกระเป๋าเดินออกจากห้องโดยปิดไฟและปิดประตูจนเรียบร้อยจากนั้นก็เดินลงบันไดกันมาสองคนลานตึกด้านล่างโล่งยาวตลอดดูมืดสลับพอเปิดไฟนีออนไว้แค่ดวงเดียว ทันใดนั้นดิฉันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างท้วมๆผมดัดสั้นสวมชุดทำงานแบบราชการนั่งอยู่ที่เก้าอี้ซึ่งเป็นที่นั่งของบรรดาผู้ปกครองเธอนั่งเพียงลำพังในบรรยากาศที่เงียบเหงาและวังเวง เราต้องเดินผ่านเธอในระยะใกล้ในขณะที่กำลังจะถึงตัวเธอนั้นครูติ๊กก็สะดุ้งโหยงขึ้นมาฝีเท้าชะงักอย่างตกอกตกใจสีหน้าเธอเหมือนถูกผีหลอกปากสั่นละลิกละลิกดิฉันนึกว่าแกตกใจที่อยู่เห็นผู้ปกครองมานั่งอยู่ตรงนั้น คุณแม่ยังไม่กลับอีกเหรอคะคุณลูกอยู่ไหนล่ะคะ ดิฉันถามเธอคนนั้นแต่เธอก็กลับไม่ยอมตอบแล้วครูติ๊กก็กระตุกมือฉันอย่างแรงเธอหลับตาปีรีบฉุดดิฉันเดินออกมาจากตรงนั้นจนแทบจะวิ่งเลยก็ว่าได้มีอาการสติแตกหวีดร้องวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปถึงหน้าประตูและก็ล้มลงกองนั่งกับพื้น ดิฉันก็ถึงกับตกใจครูติ๊กหายใจหอบและเริ่มร้องไห้แต่ก็ยังทำสีหน้าตกใจให้ดิฉันรีบเรียกแท็กซี่ดิฉันประคองเธอลุกขึ้นมาพอเห็นแท็กซี่แล่นมาคันหนึ่งไม่ช้าแล้วก็นั่งรถออกจากหน้าโรงเรียนอาการครูติ๊กก็ค่อยๆดีขึ้นเธอขอให้ดิฉันตามไปส่งถึงบ้านหน่อยดิฉันก็ไม่ขัดข้องอะไร เมื่อถึงบ้านของครูติ๊กเธอกินยาลมแล้วนั่งสงบสติอารมณ์อยู่พักใหญ่จากนั้นก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนั้นมันไม่ใช่คนเขาตายไปแล้วครูติ๊กเล่าเสียงสั่นดิฉันฟังแล้วใจหายวูบกันเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวมันมีอยู่ว่าเธอผู้นั้นเป็นคุณแม่ของเด็กนักเรียนป หก เมื่อสองปีก่อนเด็กคนนั้นมีปัญหาทางบ้านพ่อแม่แยกทางกันเด็กซึมเศร้าไม่เรียนไม่ทำการบ้านครูติ๊กจึงเชิญเธอมาวันหนึ่งเพื่อมาคุยเรื่องนี้กันแต่เธอถูกรถชนตายคาที่ซะก่อนครูติ๊กจึงรู้สึกผิดมาตลอดถ้าไม่ใช่เพราะเชิญเธอมาเธอก็คงไม่ต้องมาตายสยองอย่างนี้ครูติ๊กจำได้แม่นเพราะยามที่มีชีวิตอยู่ได้คุยกันอยู่เสมอ ดิฉันฟังแล้วทั้งกลัวทั้งสงสารมันสะเทือนใจยังบอกไม่ถูกที่เราเห็นแสดงว่าเธอยังห่วงลูกของเธอเป็นอย่างมากจิตใจผูกพันกับการมาคอยรับลูกอยู่เสมอแม้จะเหลือเพียงแค่แต่วิญญาณเธอจะรู้หรือไม่นะว่าลูกของเธอนั้นได้เข้าโรงเรียนมัธยมไปแล้วและกำลังเรียนอยู่ชั้นม สอง ดิฉันกับครูติ๊กเป็นไข้สูงกันทั้งคู่ในวันรุ่งขึ้นจากวันนั้นเราก็ไม่ยอมกลับบ้านมืดๆค่ำๆมันอีกเลยห้าโมงปุ๊บปิดหนังสือบอกเด็กกลับบ้านกันทันทีอย่างเคร่งครัดกันเลยทีเดียว ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวที่มีชื่อว่าวิญญาณแม่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญจากเพจแอดมินคลังสยองนั่นเองครับหากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ